คลิปนี้ครับไปดูลีลาแบบเต็มๆเลยครับของวิกเตอร์โยเคเลสครับกองหน้าตัวใหม่ของอาร์เซนอล
Appearances in managed to clear.
นี่เป็นแมตช์ที่เจอกับบิลเบานะครับ ไปดูกันแทบจะทุกจังหวะเลยครับที่สัมผัสบอลนะครับ
Initially, Gyökeres was looking to go in behind, but
ดู ครับจังหวะจะพลิกลูก นี้แล้วเจอทับล่วงลงไป
Saka again, Gyökeres
ดูจังหวะนี้ครับหากกลับมาแล้วได้ยิงครับมาแต่ว่ามันโดนไม่เต็มครับโยเคเลส โอ้เดียครับเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลคาดหวังแน่นอนนะ ครับกับตัวนี้ครับ
Gyökeres for Saka.
ไม่ มีหน้าเป้าแท้ๆมานานครับดู
Martinelli after a neat touch from Calafiori.
ครับ
Gyökeres is calling for it.
ฉีกไปรับบอลตรงนี้ได้ครับ
Stays onside just.
ดึงจังหวะนิด หนึ่งครับคืนกลับมาแล้วก็ได้ยิงครับแต่ว่าข้ามคาน
Here is the Swede, and still Calafiori. Fiori
มา
just released
อดได้แอสซิสต์ครับโยเคเลส
down the left-hand side and was into Martinelli.
โอ้แต่ว่า ถือได้ว่าวิ่งหาพื้นที่ว่างได้ดีนะครับ
Gyökeres just then lays it back.
แต่ว่าสังเกตได้ว่าแกชอบวิ่งมาทางซ้ายนะ ครับอุ้ยได้มงลูกนี้แล้วก็นี่แหละครับประตูปลดล็อกมาแล้วครับ
Zubimendi first time, and
โยเคเลสครับ โอ้โหประตูแรกครับในสีเสื้ออาร์เซนอล ดูครับ โฉบมาหม่งอย่างสวยงามครับคนเปิดนี่ก็ตัวใหม่นะครับซูบิเมนดี้ครับแล้วก็เป็นโยเคเลส
Corner of the box, whips the ball in.
ดู
But I have to tell you, the movement of Gyökeres is brilliant.
โฉบมาโขกลูกนี้ครับ สุดๆครับ ว่าเนี่ยแหละครับซีซั่นก่อนเนี่ยอาร์เซนอลเสมอในลีกไป
It's only 2 or 3 paces.
14 เกมครับ
He steps inside the defence.
พวกเขาก็คาดหวังแล้ว
He just knows he's got to flick this ball
ครับว่าการ มาของดาวยิง คนนี้
towards box as quick as they could.
ครับ จะเปลี่ยนจากเสมอเป็นชนะนะครับ
Just a half opportunity wasted.
ลูกนี้ก็มีส่วนนะครับสุดท้ายจบที่บูกาโยซาก้าครับ นี่ครับประตู 2-0 ครับ
The back line.
โยเกเลสก็เป็น
Arsenal win the ball for a long clearance.
คนแปะตรงนี้ครับแล้วก็เบิ้ ลไปอีกทีหนึ่ง
It's laid off by Gyökeres
ก่อนที่มาร์ติเนลลี่ครับจิ้มต่อให้กับบูกาโยซาก้าครับซัดเข้าไป
to Odegaard. Odegaard Once again, and
โอ้เนี่ยครับถอยแล้วมาพักบอลได้นะครับโยเคเลสตัวใหญ่
finished pre-season on a high.
สปีด ความเร็วมีครับเนี่ย
Sure to be plenty of changes in the second period, but for now,
แล้วชอบ ฉีกไปเล่นทางซ้ายนะครับ
Arsenal
ฝากมา ตรงนี้
in the mood. Timber in the way, Rice for Odegaard, and Gyökeres is on the move again.
ดูครับมา ดูครึ่งหลังนะครับ ดูครับส ปีดไปรับบอลครับโยเคเลส
Saka calling for it.
ได้จี้เข้ากรอบเขตโทษครับแล้วก็คืนกลับมา
Still Viktor Gyökeres.
แต่ว่าติดครับ
Well, it's wasted throw, wasn't it?
ดูครับการ
Because they set up as if it's going to be
บอลยาวนะครับตันกันตรง นี้ครับแล้วก็เอาชนะกองหลังได้ครับ
Rice was going to do a long shot. Just
นี่ครับก็ถือว่าน่าจะเพิ่มมิติการเล่นนะ
Can forgiven that
ครับให้กับ
White gets
อาร์เซนอลได้เยอะเลยครับ
a go ahead at Timber because of that.
การมาของเขา
Looks for Madueke again.
ดูลูกนี้อีกทีครับเปิดมาแล้ว นี่ครับตอร์ปิโดมงแม่เกือบจะเป็น2ครับโยเคเลส
Gyökeres is inside the area.
น่าเสียดายครับ บอลจากมาดูเอเก้ครับเข้าหัวแล้วครับแต่ว่ามันชนเสา
Sharp header that Madueke found it. Place Madueke
เอาละครับพาบอลมาครับทางฝั่งซ้ายรอเพื่อน
for Gyökeres. Saka can spot it, but plenty to do to
ก่อนจะแหวกเอง ครับไม่ผ่าน โอ้เนี่ยครับวิ่งช่องครับทะลุ
Gyökeres on the move.
หลุดลายมา
It's the ball that he likes into the channel.
สวยเลยครับ โอ้แต่ว่าข้างในยังไม่ค่อยพร้อม
Madueke far post.
ถอยกลับมาก่อนครับ ดูครับเนี่ยชอบฉีกมาเล่นทางซ้ายนะครับดีดเข้า มา
He just knows he's got to flick this ball towards.
ก็ถือว่าน่าประทับ ใจครับ